ยินดีต้อนรับกลับมา WK Auto วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องบินขับไล่ Mirage V ในปี 2025 และเหตุผลที่แพลตฟอร์มคลาสสิกนี้ยังคงมีความสำคัญในมุมมองของอำนาจทางอากาศ โดยเฉพาะจากมุมมองของประเทศไทย ที่ให้ความสำคัญกับสมรรถนะความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือแม้ว่า Mirage V จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ยังได้รับความสนใจจากการออกแบบที่พิสูจน์แล้ว ความสามารถในการอัปเกรดและต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่และโดรนรบสมัยใหม่หลายรุ่น Mirage V ถูกออกแบบมาแต่เดิมเพื่อภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและการรบแบบอเนกประสงค์ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในปี 2025 แนวคิดของ Mirage V จะเน้นไปที่แพ็กเกจการปรับปรุงให้ทันสมัยมากกว่าการสร้างโครงสร้างใหม่ทั้งหมด การอัปเกรดเหล่านี้รวมถึงระบบอวิโอนิกที่ทันสมัย ห้องนักบินดิจิทัลระบบนำร่องใหม่และความสามารถในการใช้อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงสำหรับประเทศอย่างประเทศไทยแนวทางนี้ถือว่าเหมาะสมทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการควบคุมงบประมาณ ในด้านสมรรถนะ Mirage V ยังคงเป็นเครื่องบินที่รวดเร็วและคล่องตัว ปีกแบบเดลต้าช่วยให้มีเสถียรภาพสูงที่ความเร็วมาก และทำผลงานได้ดีในระดับความสูงต่ำ ซึ่งเหมาะกับภารกิจโจมตีการลาดตระเวนชายแดนและการเฝ้าระวังทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมค 2 ซึ่งยังถือว่าน่าประทับใจในปี 2025 แม้จะไม่สามารถเทียบกับเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 ที่มีระบบล่องหนและการรวมข้อมูลขั้นสูง แต่ความเร็วและความเรียบง่ายของมันยังคงมีคุณค่า เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างเครื่องบินขับไล่แบบมีนักบินกับโดรนรบสมัยใหม่ Mirage V อยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจเครื่องบินแบบมีนักบินยังคงมีข้อได้เปรียบในเรื่องการตัดสินใจของมนุษย์ในสถานการณ์ซับซ้อน ขณะเดียวกันระบบที่ได้รับการอัปเกรดก็ช่วยให้ Mirage V สามารถทำงานร่วมกับโดรนได้แบ่งปันข้อมูลเป้าหมายและสนับสนุนแพลตฟอร์มไร้คนขับแนวคิดการผสมผสานนี้มีความสำคัญมากขึ้นสำหรับประเทศไทยในอนาคต ด้านการบำรุงรักษาและความน่าเชื่อถือ Mirage V มีชื่อเสียงที่ดีโครงสร้างและระบบที่ไม่ซับซ้อนช่วยลดความยุ่งยากในการซ่อมบำรุงสำหรับสภาพอากาศร้อนชื้นและพื้นที่ชายฝั่งของไทย เครื่องบินที่มีประวัติการใช้งานยาวนานและเข้าใจระบบเป็นอย่างดีถือเป็นข้อได้เปรียบ การอัปเกรดสมัยใหม่ยังช่วยเพิ่มระบบตรวจสอบเครื่องยนต์และการวินิจฉัย ทำให้ลดเวลาหยุดใช้งานลง เรื่องต้นทุนคือจุดเด่นสำคัญของ Mirage V ในปี 2025 การอัปเกรดหรือยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินที่มีอยู่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มาก ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินก็ต่ำกว่า ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกการลาดตระเวนประจำวันและการรักษาความพร้อมระยะยาวสำหรับประเทศไทยอัตราความคุ้มค่าต่อสมรรถนะเป็นปัจจัยสำคัญเสมอ เมื่อเปรียบเทียบกับโดรนรบขั้นสูง Mirage V อาจมีราคาต่อเครื่องสูงกว่าแต่ให้ความสามารถด้านน้ำหนักบรรทุก ความเร็วและความทนทานในการปฏิบัติการที่มากกว่าในบางภารกิจทำให้มันเป็นทรัพยากรเสริมไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงกับโดรน อีกประเด็นที่สำคัญคือการฝึกนักบิน ลักษณะการบินของ Mirage V เป็นที่คุ้นเคยและกระบวนการฝึกสามารถทำได้ง่ายและประหยัดกว่าการฝึกสำหรับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด สิ่งนี้ช่วยให้กองทัพอากาศสามารถรักษาความชำนาญของนักบินได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป มองไปข้างหน้า Mirage V ในปี 2025 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อครองความได้เปรียบทางอากาศเหนือภัยคุกคามระดับสูงสุด แต่เน้นที่ความน่าเชื่อถือความคุ้มค่าและความยืดหยุ่นด้วยการอัปเกรดที่เหมาะสมมันสามารถรองรับภารกิจโจมตีการสนับสนุนการลาดตระเวนและการทำงานร่วมกับโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับประเทศไทยความสามารถที่สมดุลเช่นนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอย่างแท้จริง ดังนั้นแม้ Mirage V จะเป็นเครื่องบินจากยุคก่อนแต่บทบาทของมันยังไม่จบลงในปี 2025 มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งจากอดีตและเทคโนโลยีสมัยใหม่ หากคุณกำลังมองหาการประเมินสมรรถนะเครื่องบิน การทำงานร่วมกับโดรนและราคาที่สมเหตุสมผล Mirage V ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าพูดถึง และเช่นเคยยินดีต้อนรับกลับมา WK Auto